สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำเมนูคั่วสุกี้หมูสับ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆ สามารถกินกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะกินกับหมี่หยกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไป 2 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มจะร้อนเนี่ยเราก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยค่ะ 250 กรัม คั่วหมูสับให้สุกนะคะ ยีๆอย่างนี้ค่ะ ให้หมูสับเนี่ยแตกตัวออกแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุก พอหมูสับสุกดีแล้วก็ให้เราปรุงรส ผงปรุงรสรสหมู 1 ช้อนชา ผัดให้เข้ากัน ต่อด้วยน้ำจิ้มสุกี้ 100 กรัม จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จะทำเองก็ได้ หรือเลือกยี่ห้อที่เราชอบๆนะคะ นำมาใช้ได้เลย 100 กรัมใส่ลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ รอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดจัดขึ้นมาแบบนี้แล้ว เบาไฟลงให้เป็นไฟอ่อน แล้วใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟอง ไข่ไก่ให้ตอกมาแยกแบบนี้นะคะ เพื่อเช็คดูก่อนว่าไข่เนี่ยมันเน่าหรือเปล่า ถ้าไม่เน่าเราก็เอามาใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดฝาออกแล้วปิดแก๊สได้เลยค่ะ นำไปเทใส่จาน นี่ค่ะ ตักหมูสับลงมาก่อนนะ แล้วโปะด้วยไข่ด้านบนค่ะ เราสามารถกินกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะกินกับหมี่หยกก็ได้นะคะ รับรองว่าทั้งข้าวสวยและหมี่หยกเนี่ยหมดแน่นอนค่ะ แล้วก็คั่วสุกี้หมูสับก็หมดไปด้วยนะคะ ไข่เยิ้มๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆ ถ้าใครชอบไข่สุกก็สามารถทำได้นะคะ โดยช่วงที่ปิดฝาเนี่ยให้ปิดไว้นานๆหน่อยสักประมาณ 5 นาที ไข่ก็จะสุกค่ะ ลองไปทำกันดู วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ